ผักสีม่วงที่มีแอนอะไรแอนอะไรครับ
อะไรสิทธิ์
แอนโทอะไร
แอนโทเนีย
แอนโทแอนโทเนีย
เอาทาโร่แผ่นแซ่บ
เอางี้อย่าอย่าอย่าเราไม่ต้องสอนฉันอยากรู้ว่า ฉันจะมี sense พอหรือเปล่า
อืม แล้วจะกินยังไงจะกินน้ำด้วยนะจะกินน้ำด้วยด้วยไง
ก็สะบัดสิ
ไม่ต้องอย่างนี้
สะบัดอย่างนี้เหมือนอะไรเนี่ย
ต่อไปก็คือวิธีการตุ๋นละเพราะว่าอ้ายเป็นคนอะไรหล่อลวง ก็เลยต้องทำไมต้มตุ๋น ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
ใช่ไอ้
นี่
เขาดูเข้าขากันมากเลยอ่ะ
เออไม่ถามจริงจริงไม่เคยรู้สึกเลย
บางอย่างงับพี่ชาโล
อย่างงับพี่ชาโลครับ
พี่ชาโลเป็นปลาทะเลแท้
พี่ชาพี่ชาโลมาให้พี่ชังงับก่อนเดี๋ยว
งำงำงำ
งาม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 
พี่พี่พี่บอยต้วนก็
พี่พี่บอยต้วนมีกี่คน
เอากาแฟมาให้แก้วหนึ่งแล้วบอกมีคนฝากมาให้
เออพูดจริงปะเนี่ย
จริงแล้วตอนนั้นอ่ะไม่รู้ว่าใครก็ถามใครอ่ะ ใครอ่ะแล้วใครอ่ะแล้วก็ถาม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 แบบตอนนั้นมีเพื่อนก็ถามเพื่อนว่าไม่ได้มีใครซื้อให้นะเออทักไปถามเอิร์ธเอิร์ธก็บอกไม่ได้ซื้อให้ เออแต่สุดท้ายไปมาสุดท้ายพี่บอยต้วนบอกว่าคนซื้อให้คือพี่เอิร์ธ
ใครบอกใครบอก
บอยต้วน
นี่ตั้งแต่ตอนนู้นเหรอจีบปะเนี่ย
เปล่ามันโกรธกับฉันอยู่ เอาเหรอ อะไรไม่ได้